ไฮไลท์นะครับวันนี้โอเค อันนี้ปิดไปนะครับไม่เกี่ยว ปิดไป วันนี้ก็จะมาสอนตัดไฮไลท์นะครับผมวันนี้ก็มาแปลกนะครับปกติจะมาคลิป Free Fire คลิปกินคลิปหาหวยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดไฮไลท์ Free Fire แบบ RUOK นะครับยังไงก็คือ slow แบบ นุ่มนวลอะคือ slow ไง slow แบบ slow แบบ smooth อะเข้าใจไหมแบบ ลื่นๆนะไม่ใช่ slow แบบ lag ๆอะมันไม่ใช่เว้ยมันคนละอย่าง วันนี้ก็จะมาสอนตัดนะครับ ทั้งในคอมหรือมือถือดี อ่ะผมเอาในคอมก่อนนะครับ อืม ในคอมนะ ก็จะทำได้สวยและง่ายกว่ามือถือแน่นอนนะครับ โอเค ก็วิธี ทำก็ง่ายๆครับ ไปโหลดแอปนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ นี่นะครับ Adobe Premiere Premiere Pro นะครับ ของคอมนะ ใครไม่มีงบก็พิมพ์เข้าไปเลยครับใน Google นะครับว่าว่านะครับผม พี อาร์ พี อาร์ ถาวรนะครับพิมพ์ไปสั้นๆแค่นี้นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดตามเขาเลยนะครับเนี่ย ผมใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดดูที่ทุกครบครบทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาสอนโหลดด้วยนะครับ ดูครบทุกอย่างนะ ใครอยากได้นะครับ ต้องปิดเน็ตติดตั้งก่อนนะครับ ก่อนที่จะดาวน์โหลดมันนะตัวนี้ โอเค ไปเราจะมาสอนต่อกันเลย อันดับแรกนะครับ เข้ามาที่แอป Premiere Pro Premiere นะครับ ผมไม่รู้ ผมคิดว่าอายุน่าจะใช้ After Effects นะครับ เป็นแอปหนึ่งนะ แต่ผมคิดว่าแอปนี้เป็นแอปที่ง่ายมากนะครับ ต่อการทำไฮไลท์ Free Fire นะครับ คือ สมมุติคุณแบบ เออ ไม่มีแบบผมแบบอัดคลิปในคอมไม่ได้อะพี่ ไม่เก่งในคอมไม่เป็นไรครับ คือเอาคลิปจากมือถือลงคอมได้ในการต่อที่ชาร์จแบต เอาแบบที่ชาร์จแบตอะเออ มาเสียบลงคอมนะครับ ยู เอส บี อย่างเงี้ย อืม แล้วก็ดึงเข้าไปนะครับ คือมันจะขึ้นตามนี่นะครับ เนี่ย พี ซี เครื่องนี้ก็จะขึ้นโทรศัพท์ของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ดึงออกมาเลยนะครับ โอเค ก็จะสอนนะคร่าวๆ แต่วันนี้ก็จะหัวข้อหลักนะครับ หาคลิปที่ผมลากหัวได้นะครับ มาทำนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับ อืม ว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็คือ คลิปไหนดี เอาคลิปนี้ละกันนะ ที่อยู่ในโซนฟรีสไตล์ที่ผมอัดมานะครับผม อันดับแรกนะ ถ้าใครมาแล้วแบบมันเล็กอย่างนี้นะครับ ก็ปรับเนี่ยลากนะครับ กดเมาส์ค้างแล้วลากนะครับ แล้วก็กดเท่ากับนะฮะ เครื่องหมายเท่ากับนะ ให้มันใหญ่ๆหน่อยนะฮะ ให้มันยาวๆหน่อยนิดนึง แล้วก็กดสักสามทีนะครับ อ่า แล้วก็ลากขึ้นอย่างนี้นะฮะ ให้มันไม่ใหญ่ไม่เล็กไปนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ลากหาช็อตเลยครับ <laughs> ลากตรงนี้นะฮะ ลากหาช็อตเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาช็อตให้ดูนะฮะ ช็อตแถวนี้ไม่ค่อยมีหรอก อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดละนะฮะ อ่ะ ก็คือวิธีตัดช็อตนะครับ ทำยังไง กดตรงนี้นะครับ เป็นรูปเหมือนคัตเตอร์ครับ มากดเข้าไปเลยนะครับ ตุ่มตรงนี้หนึ่งครั้ง ตุ่มสองครั้ง แต่ถ้าใครแบบใครกดตรงนี้แล้วมันกดให้ทั้งสองเลยอย่างเงี้ย ให้ทั้งเสียงแล้วก็นี่เลยทั้งภาพเลยก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ไม่ว่ากันนะ ก็ถือว่าดีแล้วนะฮะ ของผมมันเป็นอย่างนี้นะครับ เรามาดูช็อตนะครับ วิธีการทำนะฮะ ตุ่มยังไงไม่ติดนะฮะ <coughs> อ่ะดูนะครับ อ้าวเนี่ยอยากให้มัน slow นะครับ แต่มันไม่ slow ก็ทำยังไงใช่ไหม ลากครับ ค่อยๆลากนะ อ่า แล้วหาช็อตที่เท่ๆแบบตอนสับปืนอย่างเงี้ย อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทำมันกดตรงนี้คัตเตอร์เหมือนเดิมครับผม กดนะครับ อ่า กดให้มัน cut กันนะ แล้วก็ลากมาครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า สัก หนึ่งถึงสองวิพอนะครับ แล้วก็ทำยังไงต่อใช่ไหม ก็ลากตรงนี้นะครับ ลากออกมาเป็นสองอันอย่างนี้นะครับ ลากมานะ ลากไปอย่างเงี้ย มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเงี้ย เหมือนคุณแบบ ก็กดค้างอ่ะ กดค้างแล้วก็ลากอย่างนี้ครับ กดที่ขวานะครับ ไปที่ speed duration นะครับ อ่า ประมาณนี้แหละ กดที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วแต่คนนะ ผมเอา ยี่สิบ นะฮะ ยี่สิบ นะฮะ อ้าว ทำยังไงดูนะ เนี่ย ยี่สิบ คือ ยี่สิบ ธรรมดาไม่ปรับเลยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ว่าคือจะแหลกนะครับ แนะนำให้ปรับอย่างนี้ครับ Optical Flow นะครับ มาตรงนี้นะ คลิกขวามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Optical Flow ดูนะฮะ มันก็จะลื่นนะครับ อันนี้ผมมันสั้น ถ้าสมมติ เอ้า มันสั้นไปพี่ทำไงกดลากเลยครับ กดลากให้มันพอดีนะ อ่า อย่างเงี้ย มันก็จะ มันก็จะพอได้นะครับผม อ่ะ นี่ อ่ะ แล้วก็หาช็อตอีก มีช็อตไหนนะ อ่า ช็อตนี้นะฮะ โอเค ตัดอีกนะฮะ ตัดเหมือนเดิมเลยนะ step เดิม อ่ะ slow ตุ้ม หัวอีก อ่ะ เดี๋ยวมีช็อตนะฮะ หาช็อตอีกนะ double Q ไป จ้วง อ่ะ แล้วก็ตัดอีกครับ ตัดอีกกดเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก็ตัด cut cut เหมือนเดิมเลย แล้วก็กดตรงนี้ฮะ เหมือนเดิมนะครับ ลากนะครับ กดค้างนะครับ กดค้างให้รวมกันอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมก็กดลากไปแค่ช็อตที่เราตัดออกมานะฮะ แค่นั้น ผมเอา ยี่สิบ นะฮะ บางคนจะ ห้าสิบ ก็ได้ แต่ผมว่า ยี่สิบ สวยแล้วนะครับ ยี่สิบ สวยมาก ดูนะฮะ นะ ผมเอาแค่นี้พอนะฮะ ก็เอาพี่ผมอยากใส่เพลงด้วยทำยังไงนะครับ กดไปที่ไฟล์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใครคือถ้าเราดาวน์โหลดมาใน YouTube แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นเพลงเลยนะฮะ อ่ะผมเอาเพลงนี้นะ ลากไปเลยนะครับ เป็นสีเขียว อย่าลากมาตรงนี้นะ อย่าลากมาตรงแผ่นเสียงตรงนี้นะครับ ลากมาชั้นที่สามนะครับ เป็น layer ที่สามนะครับ เรามาดูเสียงกันนะ ผมจะปรับเสียงเนี่ย ปรับเสียงได้นะ ลากตรงนี้เอา ผมปรับให้พอดีนะ ดู ดูนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ อ้าว แต่ถ้าใครพี่เอาผมใส่เสียงเสียงแล้วแบบมันเลื่อนไปต่ออย่างเงี้ยนะ อ้าวผมพอ stop ก่อน มันเลื่อนไปต่อนะครับ เนี่ยมันเลื่อนไปต่อเรื่อยๆทำยังไงนะครับ ก็มาถึงตรงสิ้นสุดคลิปนะฮะ แล้วกด cut cut เสียงนะ กด cut เสียงปุ๊บ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ยลูกศร แล้วก็กดตรงนี้เหมือนเดิมอ่ะแล้วก็กด delete เลยนะกดลบเลยปุ่ม จบทันที เห็นไหมอ้าวผมลืมบอกนะครับใครคัดเสร็จแล้วอย่าลืมมากดตรงนี้ด้วยนะครับมันจะเป็นลูกศรนะครับอืมไปด้วยนะครับอย่าลืมไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอ่ะแล้วแบบยังยังไม่จบนะฮะอ่ะมีก็กดไปตรงไฟล์นะครับวิธีเอาส่งออกนะครับไฟล์ export นะครับกดตรงนี้นะแล้วก็ media media เสร็จใช่ไหมทำไงต่อปรับให้มันเป็นตรงนี้เป็น เอช สองหกสี่ นะครับหาดีๆนะครับ ลากตรงนี้นะครับให้สุดเลย แต่ถ้าใครคิดว่าโทเอ่อแรมของเอ่อแรมแล้วก็ เอ่อพื้นที่พื้นที่ของโทรศัพท์ หรือไม่พื้นที่ของคอมน้อยนะครับให้ปรับกลางๆพอนะครับ อ่ะกลางๆพอนะแต่ผมเอาสุดไปเลยนะกด export ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะรอนะครับ รอไปนะเดี๋ยวขอ รอให้มันเสร็จไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะก็เสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง แล้วก็ถามว่าเอาคลิปมันจะไปไหนแล้วพี่ผมกดตรงวิดีโอไม่เห็นมีคลิปเลย ก็จะไปอยู่ตรงเอกสารครับ แล้วก็กดตรง Adobe นะครับ Premiere Pro นะฮะ หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ นะของผมนะ แล้วก็ไปหาเอาคลิปล่าสุดอยู่ไหนเอ่ยคลิปนี้นะครับผมหาคลิปผมตัดไปเยอะนะมันก็จะมีคลิปอยู่ในนี้เลยนะครับตามหาเอาเองนะครับผมนะดูคลิปกันเลย ก็เดี๋ยวยังไม่ดูคลิปด้วยเดี๋ยวพาไปดูคลิปเลยนะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ผมไปแล้วนะครับก็ดูไฮไลท์กันเลยนะครับไป